กราบสวัสดีครับ ชาวพุทธไทยทุกท่าน และว่าเป็นโอกาสดีนะครับที่ได้มากระทรวงวัฒนธรรม ซึ่งเป็นกระทรวงของคนไทยนะครับ โดยส่วนใหญ่คนไทย 95% ที่เป็นชาวพุทธศาสนิกอื่นก็เพียง 5% ซึ่งมีส่วนน้อย แต่ผลตอบรับออกมาจากงบประมาณของชาวพุทธทั้งหลายนั้น ไม่เป็นที่น่าพอใจ ไม่ส่งเสริมขัดขวาง นอกจากไม่ส่งเสริมแล้วยังมีการขัดขวางอีก นะครับทั้งที่ ภาษีและส่วนใหญ่ของคือชาวพุทธเรานั่นเอง ไม่ว่าในรูปแบบของวัฒนธรรมมันเป็นสิ่งหล่อหลอมมาจาก ศาสนา โดยเนื้อหาส่วนใหญ่แล้วเนี่ย ถูกแปลงมาจากศาสนาเอง เพราะคำสอนในศาสนาสอน ออกมาเป็นทางวัฒนธรรมประเพณีจารีตประเพณีเหล่านี้ ก็ล้วนมาจาก ทางศาสนานั้นที่มีจิตใจอ่อนโยน นะโดยเฉพาะในภาคเอเชียของเราเนี่ย ที่มีอากาศร้อนอย่างนี้ก็จะบ่งบอกถึงการวัฒนธรรมในการแต่งกายนะครับ ที่ไม่ร้อนเกินไปนะเป็นชุดที่สบายๆนะครับ ไม่ใช่ชุดคลุมทั้งหมด นะซึ่งเห็นด้วยกตา นะซึ่งมันไม่ถูกกับบรรยากาศของเมืองไทยของคนไทย นะครับ ส่วนอื่น แต่อยากจะเน้นในเรื่องของ คนไทยด้วยนะครับวัฒนธรรมไทย ซึ่งส่วนใหญ่แล้ว ไม่ได้ถูกส่งเสริมและก็ไม่ค่อยมี แสดงตามจุดต่างๆทั่วไป นะครับ อยากจะให้เน้นตรง เพราะว่าวัฒนธรรมก็เป็นบ่อหลอมในด้านจิตใจถึงในเรื่องของคุณงามความดีนะครับ แต่เราไม่ส่งเสริมเลยไปส่งเสริมด้านอื่น เราส่งเสริมความดีเนี่ยมันแฝงไปด้วยคุณธรรมนะวัฒนธรรมนี่มันแฝงด้วยคุณธรรม นะคำสอน นะ มันแฝงในเรื่องของการแสดงกายวาจาใจเนี่ย ก็ล้วนหล่อหลอมมาจาก ตัวศาสนาเท่านั้น นะครับจากนั้นก็ขอให้ตระหนักว่า นำไปคิดพิจารณาว่า ให้เกิดเป็นผลจริงนะครับเพราะว่าปัจจุบันนี้เราไม่ค่อยเห็นผลเท่าไหร่ ขอแค่นี้ครับขอบคุณครับ